สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีกันย์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีกันย์นะคะต้องบอกว่าในช่วงวันที่ 16-30 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะมีเหตุให้ต้องเดินทางบ่อยนะคะหรือมี เรียกชีพจรลงเท้านะคะมีการเดินทางบ่อยนะคะ ซึ่งเป็นการเดินทางระยะสั้นๆก็ได้นะคะเป็นการเดินทางที่ไปไม่นานนะคะ ไปแล้วประเดี๋ยวประดาวนะคะมีโอกาสได้เดินทางบ่อยขึ้นหรือจะเรียกว่าคุณจะมี เรียกว่ามี connection เพิ่มขึ้นนะคะมีเครือข่ายมากขึ้นหรือมีสังคมที่มันกว้างขวางขึ้นกว่าเดิมนะคะชาวราศีกันย์เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้ พบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะหรือมีการติดต่อ นะคะการปฏิสัมพันธ์นะคะกับคนที่กว้างขวางมากขึ้นกว่าเดิมนะคะคุณจะรู้จักกับ ผู้คนมากขึ้นได้มิตรภาพใหม่ได้เพื่อนใหม่นะคะได้เพื่อนร่วมงานใหม่ๆหรือมีทัศนคติ นะคะหรือมีโลกทัศน์ที่มันกว้างขวางมากกว่าเดิมนะคะคุณมีโอกาสที่จะอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ เป็นผู้รู้นะคะใกล้ชิดกับ คนที่เป็นบัณฑิตนะคะหรือใกล้ชิดกับคนที่มีแนวความคิดที่ มีแนวความคิดที่ทันสมัยนะคะหรือมีแนวความคิดที่ดีนะคะจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ หรือจะแปลว่าสังคมรอบข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณติดต่อนะคะหรือคนที่คุณประสานงานด้วยนะคะคือคุณมีโอกาสที่จะอยู่ใกล้ กับสังคมที่เป็นสังคมแบบนักวิชาการนะคะมีโอกาส มีมิตรสหายนะคะที่เป็นมีแต่คนมีขั้นมีตำแหน่งหรือมีแต่คนมีองค์ความรู้จะเป็นในลักษณะนี้ออกแนวทางวิชาการนะคะ รวมไปถึงเนี่ยดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสได้เพื่อนนะคะหรือ มีสังคมที่ ไฮโซมีสังคมที่สามารถที่จะ เปลี่ยนในเรื่องของความคิดของคุณให้มองโลกกว้างขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่จะได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มเพื่อนที่ดีกลุ่มเพื่อนใหม่ๆด้วยเช่นกันนะคะหรือตัวคุณมีโอกาสได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มัน ต่างไปจากเดิมมากขึ้น นะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเนี่ยดวงยังบอกอีกว่า คุณมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสำนักงานนะคะหรือที่นั่งที่ทำงานนะคะมีโอกาสเปลี่ยนสภาพแปรเปลี่ยนนะคะมีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ที่อื่นนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีกันย์เป็นช่วงที่คุณจะมีความขยันขันแข็ง ในการหาทรัพย์นะคะ หรือขยันขันแข็งในการหาเงินเข้ามาเป็นพิเศษ เป็นช่วงที่ชาวราศีกันจะมีลู่ทางในการทำมาหากินเพิ่ม พบเจอช่องทางในเรื่องของรายได้นะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีกันเนี่ยท่านใดเนี่ยที่มีช่องทางรายได้อยู่แล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกที่ว่า บางทีนะคะมีความรู้สึกที่ขี้เกียจนะคะคือพบช่องทางอยู่แล้วมีช่องทางอยู่แล้วแต่ว่าขี้เกียจ ในเรื่องของการสร้างเงินสร้างทองนะคะเป็นไปในลักษณะนี้ด้วยก็ได้นะแล้วก็อีกมุมนึงเนี่ยชาวราศีกันเป็นช่วงที่คุณจะมีความ คือจะมีเรื่องให้คุ้นคิดเกี่ยวกับเรื่อง การเงินการทอง ขยันหาเงินแล้วก็ขยันใช้ตังค์ด้วยนะคะดวงบอกมาในลักษณะนี้นะคะ ดาวการเงินเนี่ยดวงยังโชว์มาอีกว่า คุณจะมีรายจ่ายไปกับการดูแลสุขภาพเช่นมีรายจ่าย กับการไปหาหมอนะคะไปตรวจสุขภาพรวมไปถึงเนี่ย มีโอกาสมีเรื่องจับจ่ายกับคนในครอบครัวเช่นคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวเจ็บป่วยก็มีโอกาสเสียเงินไปกับคนใกล้ชิดพาเขาไปหาหมออย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เรื่องเงินเนี่ยดวงมีโอกาสว่าท่านใดที่ทำงานหรือมีช่องทางเกี่ยวกับ ช่องทางรายได้จากสื่อออนไลน์หรือโซเชียลต่างๆเนี่ยจะสามารถทำเงินได้ดี นะคะหรือสามารถที่จะมีคนรู้จักคุณในช่องทางออนไลน์มากขึ้นหรือคุณจะ มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในโลกออนไลน์ด้วยเช่นกันสำหรับท่านที่มีช่องทางรายได้จากโซเชียลนะคะหรือออนไลน์นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังโชว์มาอีกว่าชาวราศีกันย์ การเงินเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ นำเงินไปลงทุนนะคะเกี่ยวกับ หลักทรัพย์เช่นนำเงินไปซื้อหลักทรัพย์ซื้อบ้านนะคะ หรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะดวงโชว์มาในลักษณะนี้นะคะไม่เช่นนั้นจะแปลว่า เงินของคุณจะไปอยู่กับคนในครอบครัวหาเงินมาเท่าไหร่ก็จะมี ก็คือหาเงินปุ๊บก็จะมี รายจ่ายหรือต้องเอาเงินที่หามาได้เนี่ยให้กับคนในครอบครัว นะคะจะเป็นในลักษณะนี้คือคุณเป็นคนหาเงินแต่ว่าคนที่ใช้เงินเนี่ยคุณก็จะแบ่งเงินตรงนี้ไปให้คนในครอบครัวคนใกล้ชิดของคุณ นะคะซะมากกว่านะส่วนในเรื่องของขั้นของตำแหน่งชาวราศีกันเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะ มีตัวอิจฉา เกิดขึ้นในที่ทำงานนะมีคนคอยจ้องจับผิดคุณหรือมีคนคอยแทงข้างหลังคุณก็ได้นะหรือมีคนคอยใส่ร้ายป้ายสีคนอยู่ นะคะ มีคนอิจฉาคุณลึกๆอะนะคะในที่ทำงานจะมีคนอิจฉาไม่อยากเห็นคุณได้ดีไม่อยากให้คุณโดดเด่นเกินหน้าเกินตา ดวงโชว์มาในลักษณะนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยชาวราศีกันคุณจะได้อยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นผู้รู้เป็นนักปราชญ์เป็นนักวิชาการเป็นบัณฑิต คุณจะไม่สนใจกับ กับคนประเภทที่ว่าชอบพูดจากระแนะกระแหนหรือคุณจะไม่สนใจ กับคนที่คอยแต่ดีแต่ปากนะคะคุณจะปล่อยผ่าน นะคะเพราะคุณคิดว่าคุณเนี่ยมองก็เรียกว่ามีสังคมที่กว้างขวางกว่านั้นมากกว่าที่ต้องมาแคร์คนจำพวกนี้จะเป็นในลักษณะนี้นะคะแล้วก็เรื่องงานเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะคือเรื่องงานเป็นไม่ได้ชาวราศีกันนะ คุณควรหาเวลาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ขอพรในเรื่องของการทำงานเช่นถ้าอยากมีความก้าวหน้าเติบโตทางการงานเนี่ยก็ควรหาเวลาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดใดก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้ที่นับถือที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ นะคะไปขอพรในเรื่องของงานเนี่ยมีโอกาสที่จะมี ความเป็นสิริมงคลทางการงานเกิดขึ้นนะคะหรือมีชาวราศีกันหรือจะแปลว่าคุณมีโอกาสได้วัตถุมงคลก็ได้นะคะได้เครื่องรางของขลังที่มาเสริมในเรื่องของการงานด้วยเช่นกันนะคะ ก็เป็นไปได้นะควรหาเวลาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ละกันนะคะมีโอกาสมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขออธิษฐานขอพรเนี่ยเกี่ยวกับการงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นมีโอกาสมีความโชคดีมีโอกาสดีๆทางการงาน สิ่งไหนที่ไม่ดีทางการงาน จะสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้หรือบุคคลใดที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ยก็จะแพ้ภัยไปเองนะคะเป็นในลักษณะนี้นะในเรื่องของงาน นะคะแล้วก็ดวงเนี่ยนะคะยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณโฟกัสกับงานมากนะสำหรับชาวราศีกันย์ฝักใฝ่เรื่องงานนะคะโฟกัสเรื่องงานนะคะคุณคือหัวสมองคุณเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การทำงานซะมากกว่า นะคะเอาจริงเอาจังทางการงานแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีแนวความคิดอะไรใหม่ๆทางการงานเกิดขึ้นนะคะจะเป็นช่วงที่ไม่ย่ำอยู่กับที่นะคะวันนี้ก็ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ